มาค่ะ มาใกล้ๆตึก 101 กัน ซูมเข้าไปนะคะ เดี๋ยวนะ มันไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวกันนะ มันต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ก็นี่ค่ะ เห็นไหมคะ 101 101 เดี๋ยวก่อนนะ คนเยอะอยู่ นี่ค่ะ คนก็ประมาณนี้เลย ไปตรงนี้ก่อน วันนี้พาเพื่อนๆมาตึก 101 ไทเปนะคะ ตึกที่สูงที่สุดในโลก แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ แต่ตอนนี้ตึกอื่นสูงกว่าเยอะแยะเลย ขนาดตึกข้างๆกันยังสูงกว่าเลยค่ะ แต่ก็พามาชมความทันสมัยความเจริญของประเทศไต้หวัน สวยงามค่ะ ราคาเงินตอนนี้ก็แพงกว่าไทยนิดเดียว แทบจะไม่รู้สึกค่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเอาประมาณนี้กัน ข้างล่างไทเป 101 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็ไปตรงนี้ได้ เดินไปตรงนี้แหละ แต่คนเยอะมาก ตรงนี้ก็ดูหิน ก็ทำนั่ง ศิลปะ สวยงาม แล้วก็กำลังก่อสร้างอะไรอีกก็ไม่รู้ ไปค่ะ เราเข้าไปตึกไทเป 101 นี่ค่ะ ไทเป 101 ไปค่ะ ไปไปไปมองมันจะเป็นห้างสรรพสินค้าด้วย อันนี้คือในตึกเลยนะคะ ไป เราเดินไปเที่ยวกัน นี่ค่ะ เสื้อผ้าก็มีทุก แบรนด์นะคะ นี่ก็ซาร่า ซาร่าที่นี่ก็ ไม่แน่ใจว่าเหมือน ที่ออสหรือเปล่า นี่ค่ะ นี่ค่ะไป สวยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวนั่งก่อน อึบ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  นาฬิกา ฉันอยู่นู่น ไปทางนี้ก่อน อลังการ อลังการงานสร้าง นก เพชรระยิบระยับเลยค่ะ นกแอะแตะ สวยงามค่ะ สวยนะคะ